ไทยทีวีสีช่อง3ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของเรา เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาปักหมุดเช็คอินกันที่วัดหนองปลิงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับเพื่อที่จะมาดูให้เห็นกับตาว่าวัดแห่งนี้เขามีโบสถ์ศิลาแลงแห่งเดียวในโลกที่เมื่อมีใครได้มากำแพงเพชรเนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับ
เที่ยวละไมด้วยกันขึ้นมาขี่หลังไปด้วยกันไม่มีเหงา ข้ามแม่น้ำแผ่นฟ้าโลกเป็นของ
โอ้ สวยมาก
เที่ยวละไม
อาจารย์นพคุณสวัสดีครับ
ด้านนอก อ้าวสวัสดีครับอ้าว
คุณตาบุญส่งสวัสดีค้รับ
โอ ยินดีต้อนรับเลย
โอ้ เห็นมาแต่ไกลอันนี้คือแบบว่าเห็นแล้วจึ้งมาก แบบสวยมากๆเลยครับ
ว้าวเลยใช่ไหม
ว้าวเลยจริงป่ะครับที่เขาบอกว่าที่เนี่ยนะครับมีโบสถ์ที่ทำมาจากศิลาแลงเนี่ยทั้งหลังเลยแล้วก็เป็นแห่งเดียวในโลกด้วยครับ
จะท้าทายว่ามันแห่งเดียวในโลกก็น่าจะได้เนื่องจากโบสถ์ของเราเนี่ยถ้าผมพูดนะมีสองสัจจะที่น่าสนใจ
ครับผม
สัจจะที่หนึ่งคือสัจจะทางด้านวัสดุ เราใช้วัสดุที่เป็นศิลาแลงในท้องถิ่นแท้ๆเลย ขุดมาจากดินกำแพงเพชร
ดินของที่นี่เลย
เปิดดินออกเจอศิลาแลงตัดขึ้นมาก้อนใหญ่ๆ
ครับ
นี่คุณลุงบุญส่งนี่นายช่างคุมงาน
โอ้โห
ผลิต ก้อนใหญ่กว่ามนุษย์อีกไม่ใช่ว่าคนเราอะ
แล้วครับ
เราตัดขึ้นรูปคือศิลาแลงเนี่ยเวลาอยู่ในดินนะจะอ่อน
ครับ อ่า
พอเราขึ้นมาก็จะแข็งตัว
อ๋อ
เพราะนั้นพอเอามาทำงานก็ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือแกะสลัก
อื
จึงขึ้นรูป
ม
นะเพราะนั้นอันเนี้ยสัจจะที่หนึ่งในเรื่องวัสดุทั้งของท้องถิ่นแล้วก็เป็นศิลาแลงแท้ๆสัจจะที่สองคือสัจธรรม
ครับ 100% ครับผม สัจธรรม
คุณดูสิรอบๆเนี่ย
ครับ
นี่คือเรื่องราวในพระไตรปิฎกนั่นเลยนะ
แต่ละแผ่นก็คือจารึกเรื่องราวเอาไว้หมดเลย
อุปมาอุปไมยในพระไตรปิฎก
ครับผม
ด้านหน้าเนี่ยเราเอาศิลปกรรมวัดช้างรอบมาของกำแพงเพชร
ครับผม
แล้วก็เป็นเรื่องในศาสนาทั้งสิ้น
อ๋อ
เพราะฉะนั้นในนี้ทุกย่างก้าว เป็นเรื่องของ พุทธศาสนาเพราะนั้นเป็นเรื่องของสัจธรรมคือธรรมะที่พระพุทธเจ้ากล่าวไว้เป็นแท้จริง
อืม อ๋อ ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดก่อนที่เราจะเข้าในรายละเอียดต่างๆเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดเราไปไหว้
คือ
หลวงพ่อเงินไหลมา
พอเข้ามาก็ทึ่งเลยครับเพราะว่าด้านในโบสถ์เนี่ยที่ฝาผนังปิดทับศิลาแลงด้วยไม้ตะเคียนทั้งหลังประดับด้วยแผ่นดีบุกดุลโลหะฉลุลายซึ่งถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของกำแพงเพชรเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับก็ยังประดิษฐานพระพุทธเจ้าเงินไหลมาที่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะกราบไหว้ขอพรด้านโชคลาภและความเป็นสิริมงคลครับ เมื่อเรามาชมบริเวณรอบๆโบสถ์เนี่ยเราก็ยังเห็นรายละเอียดต่างๆด้วยนะครับ พวกลวดลายต่างๆศิลปกรรมต่างๆที่เราเห็นเนี่ยครับมีแรงบันดาลใจมาจากไหนบ้างครับ
เนื่องจากว่ากำแพงเพชรเป็นเมืองโบราณ
ครับ
เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจหลักๆก็คือการเอาเรื่องราวในเมืองโบราณเนี่ยมาหลอมรวมไว้ในโบสถ์
อ
ใช่ไหมืเช่น
ม
เรามีกุพระเครื่อง
ครับ
เช่น พระภูจีบเนี่ยเราเจอน่าจะ กุแถววัดทุ่งเศรษฐีวัดบรมธาตุเนี้ย
ครับผม
นะพระขนุนเม็ดขนุน
ครับ
กำแพงเพชรขาวเงี้ยนะ
อืม
ก็เอามา แกะสลักไว้
ครับผม
ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นพระซุ้มกอพระนางพญา
อ๋อ
นะเพราะนั้นแต่ละซุ้ม เหนือหน้าต่างเนี่ยจะไม่เหมือนกันส่วนรูปต่างๆที่แกะสลักบริเวณฐานโบสถ์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวของวัด
ครับ
ในเมือง ภาพที่ปรากฏงานศิลปกรรมที่ปรากฏอยู่ในวัด เมืองโบราณนอกจากนั้นก็อาจจะมีจินตนาการเล็กๆน้อยที่หลวงพ่อท่านเอามาจาก
อืม
พระไตรปิฎกบ้างหรือความเชื่อในศาสนาเพราะนั้นมันเป็นปรัชญาเป็นข้อคิดที่ซ่อนอยู่ใน
อืม
งานศิลปกรรมของเรา
อืม
ถ้ามาวัด โดยที่ไม่ได้ใช้สติ ก็แค่มาชมแต่ถ้าใช้สติ
ครับ
ใช้ข้อมูลคุณก็จะได้ปัญญากลับไปด้วย
อืม
แล้วเผลอๆเข้าใจพระไตรปิฎกกับทั้งเล่มนะ
อ่า
รอบเนี่ย
ลายไหนครับเป็นลายแรกของที่นี่ครับคุณตา
หลายบ้านทางนี้
ทางนี้โอ้
หลังโบสถ์
นี่เหรอครับ
ครับครับ
ด้านหลังของโบสถ์หลังนี้เป็นลายอะไรครับเนี่ย
ครับ
ตอนพระพุทธเจ้าลงมาจาก ไปโปรดพระมารดาใช่ไหมฮะก็ลงมาก็พระเจ้าเปิดโลกนะฮะ
ครับ ครับ
องค์นี้ซ่อมกันหลายรอบนะ
ครับ
แกะแล้วแกะอีกดูแล้วก็ไม่งามก็แกะใหม่
อืม
นะแกะให้ลึกขึ้น
ทีแรกจะตื้นครับ
นะเพราะนั้นก็จะตอนนี้ก็จะดูแล้วองค์ลอยขึ้นมาใช่ไหม
ตื้นแกะตื้นมาก
ดูมีมิติเลยครับตอนนี้ครับอืม
เพราะนั้นอันนี้ก็คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่เราอยาก พูดง่ายๆว่าเป็นไฮไลท์ของหลังโบสถ์นะฮะ
ครับ สมกับเป็นโบสถ์ศิลาแลงแห่งเดียวในโลกจริงๆนะครับถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เคยมาเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าขอให้มาที่นี่สักครั้งหนึ่งนะครับที่วัดหนองปลิงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์นพคุณนะครับแล้วก็คุณตาบุญส่งมากๆเลยนะครับ
ด้วยความยินดีครับ
ครับผมให้ทั้งความงดงามที่เกิดขึ้นในวัดนะครับให้ข้อคิดให้ข้อธรรมแล้วก็ทำให้ผมได้รู้ว่าที่เนี่ยมีสัจจะด้วยนะครับ สุดยอดเลยอิ่มใจ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
กระเป๋าผ้าพันคอ
เฮ้น้องแห้วทำอะไรสวัสดีค่ะยินดี้ต้อนรับนะคะสู่กลุ่มแม่บ้านของบางทวนหนองปลิงค่ะ
สวัสดีครับโอ ครับผมทุกคนครับนี่แหละครับเจ้าบ้านของเราที่จะพาผมไปเที่ยวนะครับพี่นีนะครับพี่นีคนนี้นะครับไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเป็นรองปลัดเทศบาลเมืองหนองปลิงนะครับ
ค่ะ
พี่นีครับผมเนี่ยตั้งใจจะมาเที่ยวหนองปลิงเลยแล้วผมก็รู้ว่าถ้ามาหนองปลิงเนี่ยผมต้องไปวัดหนองปลิงที่นั่นมีอุโบสถนะครับที่ทำจากศิลาแลงนะครับซึ่งไปมาแล้วแต่อยากรู้ครับว่าถ้าหากว่าคนที่จะมาหนองปลิงเนี่ยยังมีที่ไหนให้เราได้ทำกิจกรรมหรือว่าเป็นไฮไลท์ที่เราควรจะมาเช็คอินอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะน้องแห้วไปเห็นโบสถ์ศิลาแลงมาแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะตรงนั้นก็มีคุณสมบัตินะคะมีผงศิลาแลงที่เชื่อมโยงก่อให้เกิดกลุ่มแม่บ้านคลองบางทวนตรงนี้นะคะ
อืม
ผงศิลาแลงเนี่ยนำมาเป็นสีย้อมผ้านะคะ สร้างสีสันแล้วก็ลวดลายนะคะเป็นผ้ามัดย้อมของตำบลหนองปิงค่ะ
อย่าบอกนะครับว่าเสื้อที่พี่นีใส่กับของที่ผมเห็นทั้งหมด มาจากศิลาแลง
ล้วนๆเลยค่ะ
ล้วนๆเลยเหรอครับ
ค่ะล้วนๆเลยค่ะอันนี้คือ พิเศษเลยค่ะคุณสมบัติของผงศิลาแลงตำบลหนองปิงนะคะ
วันนี้ผมจะได้ย้อมผ้าไหมครับพี่
ได้สิคะเพราะว่านอกจากจะมาเที่ยวเยี่ยมชมที่กลุ่มของเราแล้วนะเรามีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยนะให้ทดลองได้ทำ
โอ้โห
วันนี้มีติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ว้าว
วันนี้น้องแห้วนะคะพี่นีจะพามาทำผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมศิลาแลงของหนองปิงนะคะซึ่งวันนี้เรามีวิทยากรนะคะเป็นพี่อำนวยนะคะเป็นท่านปลัดเทศบาลเมืองหนองปิงคือปอรุ่งนะคะวันนี้มาร่วมเป็นวิทยากรในการที่จะสอนให้น้องแห้วทำผ้ามัดย้อมนะคะ
ครับ อ๋อ ครับผมสวัสดีครับพี่อำนวยครับสวัสดีครับปอลุงครับ
ครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ นะคะอันนี้ผลิตภัณฑ์นะคะวัตถุดิบในการที่เรามาทำผ้ามัดย้อมนะคะ
ครับนอกจากจะมีผ้าแล้วก็ต้องมีอันนี้ด้วย
ใช่ค่ะ สำคัญเลยนะคะ
พริกป่น
อันนี้คือผงศิลาแลงที่น้องแห้วไปเที่ยวโบสถ์มาแล้วผงศิลาแลงที่ไม่ได้เกิดประโยชน์กับวัดแล้วเรานำมาเชื่อมโยงกับชุมชนของเรานะคะนำมาเป็นวัตถุดิบในการย้อมผ้า
ครับ อันนี้เอามาจากที่วัดจริงๆเหรอครับเนี่ย
จริงค่ะอันนี้ปลุกเสกเรียบร้อยนะคะ
เอ้ยแปลว่า ผ้ามัดย้อมของเราก็จะมีความเป็นแบบสิริมงคลอยู่ในตัวเองเหรอครับเนี่ย
ค่ะสายมูค่ะ
สายมูหู
ค่ะมีผงศิลาแลงแล้วก็ต้องมีเกลือนะคะอันนี้เป็นส่วนผสมหลักคู่กันว่าเราต้องนำศิลาแลงมาผสมกับเกลือ
ครับผม
นะคะเพราะเกลือเนี่ยมีคุณสมบัติเปิดใยผ้าเพื่อให้การซึมซับของผงศิลาแลงกับผ้าได้ดียิ่งขึ้นส่วนผงซักฟอกกับน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่คือเราใช้ทำความสะอาดในขั้นตอนที่เราจะล้างศิลาแลงออกจากเสื้อ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
นะคะเสร็จแล้วตัวสุดท้าย
ครับ
ที่เป็นสุดสำคัญอีกอย่างนั่นก็คือภูมิปัญญาไทยคือเราใช้สารส้ม
ครับ
ในการที่จะล็อกสีนะคะเพื่อให้สีศิลาแลงเนี่ยติดคงทนและสีสันสดใสสวยงามค่ะ
ไปซักกับอย่างอื่นก็คือไม่ตกใส่ มาเริ่มทำผ้ามัดย้อมจากศิลาแลงไปพร้อมๆกันเลยนะครับซึ่งก็จะมีพี่อำนวยเนี่ยนะครับคอยสอนวิธีการมัดย้อมให้กับเราด้วย วัสดุที่นำมาใช้เนี่ยก็นำมาจากธรรมชาติล้วนๆแต่ว่าที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือดินศิลาแลงครับซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนนี้ ส่วนลวดลายต่างๆเนี่ยก็เลือกมัดได้ตามใจชอบเลยล่ะครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะได้ลายที่ผมพอใจแล้ว เดี๋ยวเราไปย้อมผ้ากันดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปครับ พี่อำนวยครับหลังจากที่เราย้อมแล้วเนี่ยนะครับเราต้องแช่ไว้กี่วันนะครับ
2 วันครับ
2 วันเลยนะครับ
ใช่ครับเพราะเราต้องการให้สีศิลาแลงซึมเข้าไปในผ้าที่ให้มากที่สุดครับ
แล้วอย่างนี้2 วันถ้าหากว่าคนที่เขามาเที่ยวครับมาเป็นครอบครัวหรือว่ามาแบบเนี่ยอย่างวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมกลับแล้วแล้วผมรอไม่ได้ต้องทำไงครับ
โอ้อันนี้ไม่ยากเลยนะคะถ้ามากันเป็นครอบครัวโดยเฉพาะพ่อแม่ลูกนะคะเด็กๆชอบมากเลยนะคะในการทำผลิตภัณฑ์ตรงนี้คือสามารถมัดย้อมเสร็จเราย้อมให้เสร็จเราใส่กระปุกนำกลับไปบ้านโดยการเช็คให้เช็คทุกๆ2
อันนี้
ชั่วโมงเป็นเวลา2 วัน
อ๋อครับผมอ๋อเราออกกลับไปบ้านไป่ซักทำความสะอาดแล้วก็ใช้งานได้เลยโอ้โห
ค่ะ ใช ใช่ค่ะโดยที่ได้เรียนรู้กระบวนการจากเราไปก็สามารถไปทำได้เลยนะคะเพราะว่าตอนขั้นตอนการย้อมนะคะไม่ยุ่งยากเราทำให้เราจะสอนเทคนิคการตัดยางเท่านั้นเองเพราะว่าถ้าตัดไม่ดีผ้าจะเสีย
ครับ ถ้าตัดไม่ดีผ้าเสียได้เลย
เท่านั้น ใช่ค่ะหลังจากที่น้องแห้วได้ผ้ามัดย้อมแล้วนะคะเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะเดี๋ยวพี่นีจะต้องให้น้องแห้วเนี่ยเตรียมท้องไว้เลยเพราะว่าจะต้องเป็นคนทำเองเพราะมันเป็นอาหารถิ่นของเรา
ครับผมเตรียมท้องไว้ต้องทำเอง
ค่ะ ใช่ค่ะชิมเองด้วยค่ะ
ทำเองแล้ว ชิมเองด้วย
ใช่ค่ะ
ทำเองผมไม่ค่อยกังวลนะครับแต่ชิมเองเนี่ย จะกินของตัวเองได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับเนี่ย
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม Thailand World เที่ยวละไม Thailand World
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า AJEV
เนี่ยนะครับวัตถุดิบที่พี่นี่บอกว่าผมต้องทำเองแล้วก็ชิมเองนะครับ
ใช่เลยที่บอกว่าต้องเตรียมท้องด้วยทั้งทำแล้วก็ต้องชิมเองนะคะค่ะแต่วันนี้นะคะพี่นีมีพี่เอ๋จากอปทนะคะที่มาสนับสนุนในเรื่องของกลุ่มตรงนี้ พี่จะมอบหน้าที่ให้พี่เอ๋กับน้องแห้วเลย
อ๋อสวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะค่ะ
ครับผม ครับพี่เอครับ
ค่ะ
ผมเห็นกล้วยไข่ ก็พอจะคล้องจองกับจังหวัดกำแพงเพชรเนาะ
ค่ะ
เมนูเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรครับ
เมนูนี้นะคะน้องแห้วเขาเรียกว่าเมนูน้ำพริกกล้วยไข่กรอบค่ะ
แสดงว่าทางอพทเนี่ยจะต้องเห็นอะไรดีๆในชุมชนนี้แน่ๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะท่านพันเอกนาวินปีชาพานิชยกุลนะคะท่านผู้จัดการอปทสุโขทัยนะคะท่านเล็งเห็นว่าชุมชนหนองปลิงเนี่ยค่ะซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นชุมชนในพื้นที่พิเศษที่ทางอปทสุโขทัยนะคะได้ดูแลนะคะในจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็เห็นศักยภาพของชุมชนค่ะค่อนข้างเข้มแข็งนะคะมีการรวมกลุ่มกันเพื่อสร้างรายได้อย่างยั่งยืนแล้วเรื่องของปากท้องเนี่ยในเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยหนีไม่พ้นเลยมิติของเรื่องของกินนี่สำคัญมากท่านก็เลยบูรณาการภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะคะในจังหวัดกำแพงเพชรโดยเฉพาะ อาจารย์รุ่งธรรมค่ะศรีวัฒนศิลป์นะคะท่านเป็นอาจารย์จากวิทยาการ เทคนิคกำแพงเพชรนะคะได้ยกระดับกล้วยไข่ขึ้นมาเป็นอาหารให้น้องแห้วได้ชิมและได้ลองทำในวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ผมพร้อมแล้วครับเริ่มต้นจากอะไรดีครับ
ก็ต้องเริ่มต้นจากเจ้าของแหล่งเลยนะคะของชุมชนหนองปิงนะคะพี่จิ๋มค่ะ
พี่จิ๋มสวัสดีครับ
เต็มที่ไปเลยน้องแห้วเดี๋ยวพี่จะไปรอชิมนะคะ
พี่นี่จะรอชิมพี่นี่อย่าลืมซื้อยาแก้ท้องเสียมาด้วยนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
พร้อมแล้วครับพี่จิ๋มครับตอนนี้ เรียกได้ว่าเป็นการต่อยอดนำเอากล้วยไข่ของดีประจำจังหวัดมาแปรรูปเป็นน้ำพริกกล้วยไข่กรอบของเด็ดประจำชุมชนเลยล่ะครับวิธีทำเนี่ยนะครับก็เริ่มจากการนำกล้วยไข่ดิบเนี่ยล้างน้ำเกลือกับมะนาวให้สะอาดแล้วก็สไลด์เป็นชิ้นทอดในน้ำมันร้อนๆผักให้เย็นตำให้ละเอียดคลุกเคล้ากับพริกและสมุนไพรทอดกรอบแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ นี่เสร็จแล้วครับน้ำพริกกล้วยไข่กรอบครับเห็นแบบนี้อยากชิมแล้วล่ะครับพี่จิ๋มครับ
ได้ค่ะ ถ้าจะให้ยิ่งอร่อยต้องชิมกับข้าวเกรียบกล้วยไข่ค่ะ
ข้าวเกรียบก็ยังเป็นกล้วยไข่อีกเหรอครับ
กล้วยไข่สุกค่ะ
กล้วยไข่สุก
ค่ะอันนี้เป็นกล้วยไข่ดิบค่ะ
อ๋อ
ลองชิมได้เลยค่ะ
ต้องชิมเป็นคู่ด้วยนะ
นะคะ ค่ะตักเลยก็ได้ค่ะน้ำข้าวเกรียบ ตักเลยก็ได้นะคะ
ขอชิมฝีมือน้องแห้วด้วยนะ
นี
ได้ค่ะ
คะ
่
ชิมด้วยกันค่ะ
ชิ้นเล็กๆเลย
คู่จิ้นเลยนะครับ
คู่จิ้นฟินเวอร์ค่ะ
ฟิน
ฟินเวอร์จริงๆครับ มันกรอบไปหมดทั้งปากนี่เคี้ยวในหูนี่สนั่นตึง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 เลยครับอร่อยมาก
นอกจากนั้นนะคะเรายังมีของทานเล่นของว่างนะคะที่อยากจะนำเสนอน้องแห้วด้วยนะคะก็คือกะหรี่ปั๊บไส้กล้วยไข่ค่ะตรงนี้ก็ทำจากกล้วยไข่สุกนะคะและกล้วยไข่ดิบผสมรวมกันเลยค่ะน้องแห้วมีการนำกล้วยไข่ดิบนะคะไปนึ่งก่อนแล้วก็นำกล้วยไข่สุกเนี่ยค่ะมาบดรวมกันเป็นไส้ของกะหรี่ปั๊บตรงนี้นะคะข้างในจะประกอบไปด้วยกล้วยด้วยไก่ด้วยเครื่องมะแครอทอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ห่อแป้งแล้วทอดกรอบต้องบอกว่าข้างนอกกรอบนอกนุ่มในหวานอร่อยชื่นใจมากค่ะ
สุดยอดเลยอ่ะ
ค่ะ
ชิมได้ไหมครับ
ชิมได้ค่ะอันนี้ต้องให้น้องแห้วลองชิมต้องบอกว่าทางท่านผู้จัดการอบทสุโขทัย ท่านยกระดับกะหรี่ปั๊บกล้วยไข่อยากให้ทางหน่วยงานภาครัฐนะคะอุดหนุนชุมชนในการจัดอาหารว่างและเครื่องดื่มค่ะถ้าใครสนใจก็สามารถปักตะกร้าอย่างที่บอกนะคะตรงนี้สามารถจัดเป็นอาหารว่างและเครื่องดื่มให้กับทุกหน่วยงานหรือว่าทาง หน่วยไหนอยากทานก็สั่งตรงได้เลยค่ะ
ครับผมโหน่ากินมากเลยพี่จิ๋มเคยชิมแล้วแน่นอนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอ๋แล้วก็พี่จิ๋มมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ทุกคนถ้าหากว่ามาที่หนองปลิงเนี่ยอย่าลืมแวะมาที่นี่นะครับมีทั้งความสนุกมีทั้งความอร่อยรอทุกคนอยู่นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเหมาเองเลย
ได้ค่ะ
ยินดีค่ะ
อร่อยครับ ทริปเมืองน่าเที่ยวของผมที่จังหวัดกำแพงเพชรในครั้งนี้นะครับก็จบลงแบบได้ทั้งความรู้ความสนุกความอบอุ่นและก็ความประทับใจแบบเต็มๆเลยล่ะครับต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากๆเลยนะครับที่ทำให้เราทุกคนเนี่ยได้พบกับความสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวทั่วเมืองไทยและพบกันใหม่ทริปหน้าครับสุขทันทีที่กำแพงเพชร
มองตะวันดูพระจันทร์ของเรา
ขอขอบคุณเรือนไทยบ้านริมน้ำโทร 081-283-4631 098-878-2635